สวัสดีครับ วันนี้ลุงรงค์จะมาเสนอนะครับ ใครอยากมา JR กลางเต็นท์แดกหมูหันนะฮะก็มาได้นะครับที่ JR กลางเต็นท์หมูหันมันจะมีกระท่อมไว้สำหรับรองรับใครที่ไม่อยากกางเต็นท์ก็มากระท่อมได้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะมีกระท่อมอีกนะฮะแล้วก็มีกระท่อมอีกแล้วก็มีกระท่อมอีกนะฮะ3-4กระท่อมให้ท่านมาพักราคาถูกๆนะเอาแบบ feel แบบว่าธรรมดานะฮะส่วนทางนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะฮะใครสนใจก็เข้ามาได้นะฮะเกี่ยวกับว่า แล้วนี่คือกระท่อมที่เราเอามาให้ลูกค้าได้รองรับคือไม่อยากนอนเต็นท์ก็มากระท่อมได้นะฮะแล้วก็มาทางด้านนี้นะฮะอันนี้คือเต็นท์นะฮะเต็นท์ที่ ใครไม่มีเต็นท์ก็ <laughs> ใครไม่มีเต็นท์ก็เอาเต็นท์มาเองได้หรือใคร มีเต็นท์ไม่มีเต็นท์ก็เรามีเต็นท์ให้หรือ สนใจอยากจะมากางเต็นท์ในบรรยากาศแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่เต็นท์แบบนี้เราก็มีนะฮะซึ่งเต็นท์แบบนี้เรา ก็มีให้ท่านได้มากางเต็นท์กันนะฮะหรือจะเป็นกระท่อมแบบลานกว้างๆ
เฮ้ยพอแล้ว ไอ้เวน เหนื่อยแล้วไปใครจะมาเนี่ยครับมาเนี่ยครัวลุงรงค์เนี่ยตรงโพธารามนะกด Google เข้ามาเลยใครจะมาพัก300ห้องน้ำทำเต็มก็ขี้ในเต็นท์นี่เลย ถ้าการตรวจเยี่ยวก็เยี่ยวข้างหน้านี่แหละมันกันไกลไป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 
ขอบคุณครับ